ไปกับรถคู่ใจบนเส้นทางที่หัวใจต้องการ
สนับสนุนโดยบริษัท LK Capital จำกัด บริการธุรกรรมเกี่ยวกับสินเชื่ออสังหาริมทรัพย์ทุกชนิด อนุมัติฉับไวเข้าใจถึงความต้องการ ร้านมอเตอร์คลาสสิกช็อป รูมอีดิชั่น
ช่างรัฐกับกำนันมีเทคนิคอะไรที่จะคอยบอกให้คนที่เขาเล่นรถ ไม่ว่าจะเป็น K125 ที่คนเล่นเยอะๆกับ C92 เนี่ย มีอะไรที่จะเป็นทริคเล็ก ๆ ให้น้องๆ ฝากท่านผู้ชมไปหน่อยได้ไหมครับ
จะมีอยู่อย่างที่ ผมเห็นร้านซ่อมด้วยกันหรือเป็นช่างด้วยกันเนี่ย
อ่าฮะ
ผมดูมา ก็เยอะแล้ว เขาไม่มีการจะถอดโช้คซ่อม
อ่าใช่ทำสี
ทั้งโช้คหน้าโช้คหลังนะฮะทั้งโช้คหน้าโช้คหลัง ซึ่ง มาอย่างไรก็ใส่ไปอย่างนั้น สังเกตดูได้จากการพอจับใส่เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยรถเนี่ย วิ่งอ่ะมันไม่มีแรงซับ
เสีย
มันจะกระโดด
อืม
การทรงตัวจะไม่มีเพราะฉะนั้นในเมื่อ
ครับ
ผมดูข้อบกพร่องของรถตรงนี้แล้ว ก็เลยทำการคุยกับกำนันว่าเราน่าจะลองถอดดูนะ
ครับ
เผื่อจะซ่อมได้บ้างเผื่อมีวิธีซ่อมได้บ้าง เพื่อให้รถ วิ่งและมีการทรงตัว
ที่ดีขึ้น
ที่ดีขึ้น
นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ช่างรัฐพาไปสอนเทคนิคน้องๆดูนะครับ ว่าวิธีการถอดโช้คหรือว่าในเรื่องของโช้คหน้า K125 กับโช้คหลัง C92 เดี๋ยวจะให้พี่ชาติพากันไปดูให้ช่างรัฐแนะนำกับกำนันนะครับ เดี๋ยวพี่ชาติตามมาเลยดีกว่าพี่
ครับ
ตอนนี้ช่างรัฐจะบอกวิธีเคล็ดลับ เช็คโช้ค ให้หน่อยครับ
อ๋อโช้คที่เราได้มาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วบางคนจะไม่ค่อยรู้กันว่ามันจะ ซับไหมซับแรงสั่นสะเทือนได้มากน้อยแค่ไหนที่
ใช่ครับ
จะให้เราดูกันง่ายๆ หรือรู้กันง่ายๆ คือเราต้องถอด
ต้องถอดออกเราเช็คจากข้างนอกไม่ได้เหรอครับ
ข้าง ครับผมต้องถอด ครับผมเช็คจากข้างนอกได้ก็จริงแต่เวลาที่เรากดเช็คเนี่ย แรงซับของมันเนี่ยมันไม่สามารถจะตอบเราได้ว่ามันจะมีแรงซับของน้ำมันเนี่ยมากน้อยแค่ไหน
อ๋อยังไงเราต้องถอด
ครับผมเราก็ต้องถอดแล้วก็เช็คของ แกน
แกนข้างใน
ข้างในมันถึงจะบอกเราได้ว่าโช้คตัวนี้ใช้ได้หรือเปล่า
ครับ โอเคงั้นช่างรัฐสอนให้ผมดู
นะ วิธีการถอดมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมาก ถ้าไม่เครื่องมือก็น้อยชิ้นนะฮะ
ครับ
ไม่ครับผมก็มีแค่
มีปากกาหนึ่งตัวแล้วก็
หนึ่งตัวแล้วก็ ประแจแหวน
ประแจเบอร์
แหวนข้างเบอร์
ข้างเบอร์
17
17
17ครับผมแล้วก็ไขควง
ใช่ค่ะ
ไขควงตวง
ปากแบนอีกหนึ่งตัว
โอเคแล้วลองดูหน่อยครับ
ครับ ครับผม ครับ
เราก็ถอด
แล้วก็
ประแจอยู่ข้างบน
ครับ แล้วก็ตัวนี้มันจะแข็งนิดนึงถ้าเกิดว่าได้มาใหม่ๆมันจะแข็งตัวเนี้ย
ครับ
นะออกแรงนิดนึงนะมันก็จะคลายออกมา พอคลายออกมาเสร็จปุ๊บ เราก็จับกดตรงนี้ลงนะฮะแล้วหมุนข้างบน
ครับ
นะฮะ
ถ้าจนข้างบนออกก็หลุดแล้วแค่นี้เอง
ก็ถอด ครับผมก็หลุดแล้วครับแค่นี้เองครับ
แล้วก็แค่นี้เอาออกโอ้ง่าย
ครับผม ครับ
ครับผม
ก็จะเป็นชิ้นชิ้นชิ้นฮะ
มันก็จะมีชิ้นอันนี้สปริงแล้วก็
ครับผม
ครับผม
อันนั้นรองสปริงครับ
ครับผม
ครับผม
ครับแล้วก็ดึงสปริงออกมา ฮะ
แล้วก็นี่คืออันไหนอันนี้
ครับผม แล้วก็
ดึงปอกล่าง
ดึงปอกล่างออกมาครับผม
ปอกล่างขึ้นก่อน
ครับผม
ฮะแล้วทีนี้เราก็จะรู้แล้วว่าโช้คอันนี้ใช้ได้หรือไม่ได้นะฮะ
เราเช็คยังไงครับ
ก็จะเช็คก็จะดึงตัวนี้ดูนะฮะ
อย่างนี้ใช้ได้ไม่ได้เนี่ยครับ
ถ้า อย่างนี้ถือว่าใช้ไม่ได้นะฮะเพราะว่ามันแรงซับของมันไม่มี
อย่างนี้ใช้ได้ไหม แต่ไม่มีมันนิ่มไป
มันไม่หนืดมันไม่หนืดครับผม
ครับมันนิ่มไป นะ
ไอ้ลูกยางนี่มันมีไว้ทำอะไรเนี่ยครับ
ลูกยางนี่มีไว้กันกระแทก น่าเป็นกันกระแทก
บางคันที่ถอดออกมาแล้วเนี่ย
และเป็นประคองฮะ
ผมเห็นว่ามันขาดฉีกขาดแล้วเราจะใช้อะไรของอะไรแทนได้
ฉีกขาด มันมีลูกยางที่เป็นตัวที่ใกล้เคียง
หาเทียบเอาอะครับ
ก็
หาเทียบเป็นตัวที่ใกล้เคียงครับ
คือทุกอย่างต้องเทียบเอา
ต้องเทียบเอาครับผมเทียบทุกอย่างครับผม
ผมต้องเทียบเอา แล้วเป็นลูกยางที่เอานำเข้ามา
ฮะ
ประกอบ
แล้วถ้าไม่มีลูกยางนี่ถ้าเราไม่ใส่
ไม่ได้
มันจะแฝงแกนโช้คเนี่ย มันจะคอน
อ๋อลูกยางนี่มีหน้าที่ซับแล้วก็ประคองด้วย
มันเป็นตัวประคองด้วยนะประคองตัวโช้ค
ครับ
สปริงโช้คไม่ให้มันแกว่งไปแกว่งมา
แล้วมันมีที่ซ่อมไหมครับ
ครับผมใช่
ที่ซ่อมสมัยก่อนผมก็เคยหาที่ซ่อมอยู่จนเรา
ไม่มีแล้ว
หาไม่ได้ฮะ
แล้วตอนนี้คืออย่างนี้ก็ต้อง
คือเราต้องซ่อมเอง
อ๋อทางร้านซ่อมเอง
ครับผมต้องซ่อมเอง
ตอนนี้คือซ่อมเองแล้วซ่อมนี้ทำอะไรบ้าง
ก็ต้องถอดข้างในนี้ออกมันจะเป็น แหวน
เกลียว
ล็อกแล้วเป็นเกลียวอยู่พอถอดเกลียวตัวนี้ออกปุ๊บเนี่ยมันก็จะดึงออกมาได้ทั้งยวง
แล้วถอด
นะ
แล้วทั้งตอนซ่อมเนี่ยเปลี่ยนอะไรบ้างครับก็
ข้างใน ก็เปลี่ยนซีล
เปลี่ยนซีลในนี้มีซีล
ครับผมมีซีลมีน้ำมัน
สปริง
เปลี่ยนสปริง
ครับผม
แล้วก็แกนเปลี่ยนไหม
แกนถ้าเกิดเราต้องดูก่อนว่าแกน
ถ้าไม่เป็นรอย
คดไม่คด
ถ้าไม่เป็นรอย
ก็ไม่ต้องเปลี่ยน
ครับผมก็ไม่ต้องเปลี่ยนครับ นะฮะ ครับผมส่วนใหญ่แล้วแกนโช้คหมูเนี่ยข้างหลังเนี่ยหรือแม้กระทั่งเป็นข้างหน้าเนี่ยส่วนใหญ่เข้ามาแล้วจะดีหมดถ้าเป็นของแท้นะ
โอเค ยกเว้นแค่ซีลเท่านั้นที่มันรั่วเปลี่ยนแค่ซีลกับ
ครับผมครับ ครับผม
กับสปริง
ข้างใน
กับสปริง
ตัวใน
สปริงในด้วย
ตัวในครับผม
มันอาจจะหักได้สปริง
แล้วสปริงตัวในหักใช้ของอะไรเนี่ย
ก็เราจะไปซื้ออะไหล่เทียบ
เทียบครับผม
ซึ่งเป็นร้านสปริงมันจะมีเบอร์นี้ครับผม
อ๋อ สารสปริงโดยเฉพาะ
ครับผม
ของผม
ครับใช่
โอเคคราวนี้ถ้าพอเราซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะใส่โช้คคืน เริ่มยังไงครับ
ครับผมก็ต้องออกแรงนิดนึงถ้าเกิดว่าเป็น
ครับ
ตอนใส่กับตอนถอดไม่เหมือนกันตอนใส่จะยากนิดนึงเพราะว่ามันต้องออกแรงนิดนึง
ครับ
แล้วก็ต้องมีคนช่วยอีกคนหนึ่ง ก็ใส่ตามที่เราถอดออกมาที่แรกนะฮะ
แล้วก็ใส่สปริง
ครับผม ครับ ตัวนี้
ก็ลองแล้วก็ใส่
ครับ แล้วก็กด เพื่อให้อีกคนหมุน
ครับ
เสียบครับ ข้างบนหมุนข้างบนเอามือหมุนก็เอามือหมุน ครับผมทีนี้ก็ล็อกเลย
ล็อกแค่นี้ก็เสร็จแล้ว
ครับผมครับ ครับ
วิธีเช็ค
ก่อนซ่อมกับหลังซ่อมมันจะต่างกันเวลาที่เราจะเช็คเนี่ยเราจะเอาวางกับพื้นแล้วก็กด
โดยใช้ความรู้สึกของเราที่เราซ่อมมาเนี่ยเราจะรู้ไงฮะว่า ก่อนซ่อมหลังซ่อมเนี่ยโดยความรู้สึกของเราที่เราซ่อมเราจะรู้ว่ามันซับหรือไม่ซับ นะครับ
เอาละคราวนี้ผมเห็น โช้คอีกชิ้นหนึ่งอันนี้เป็นของ
อันนั้นเป็นของ RXS ครับ
ทำใส่รถนะครับอันเนี้ย
ใส่ K125 ครับ
K125 แต่ว่าไปเอาโช้คของ Yamaha RXS RXK มาทำ
ยามา ฮ่า RXS ครับ
เราต้องทำอะไรกับมันถึงจะได้เป็นแบบนี้ครับ
คือ โช้คเคในส่วนใหญ่แล้วมันค่อนข้างจะมีปัญหาเกี่ยวกับอะไหล่ซึ่งจะหายากมาก ผมก็เลย
อันนี้คือโช้คเคเดิม
ครับใช่ฮะอันนี้คือโช้คเคเดิม
อันนี้คืออันที่ทำใหม่
คือที่ทำใหม่คือส่วนที่ทำเนี่ยส่วนที่ทำใหม่เนี่ยคือหนึ่งอ่ะมันจะก็
อธิบาย
มันจะเสียดสีแรงเสียดสีมันจะ
มันจะเป็นรอยใช้ไม่ได้แล้ว
ครับ ครับผมแล้วมันเป็นจังหวะที่มันหุ้มซีลพอดี
ครับ
แล้วถ้าเกิดเราไม่หาตัวใหม่มาทดแทนเนี่ยตัวนี้มันไม่สามารถจะใช้ได้เราก็เลยหาวิธีว่ามีโช้คอันไหนบ้างที่ความโตเท่ากัน
ก็ไปเจอ RXK RXS
ครับ ครับไปเจอของ RXA ไอยามาฮ่า
แล้วเราทำ
เราก็มาตัดให้ช่างกลึงซึ่งผมมีเพื่อนเป็น
ช่างกึ่ง
โรงกลึงอยู่
ครับ
ให้เขาเอาตัวอย่างไปให้เขาดูแล้วให้เขาตัดต่อ ตามตัวอย่างของเดิม
อันเนี้ยตัดตรงไหนต่อตรงไหนมานี่ใช่ไหม
ต่อตรงท้ายครับใช่ฮะตรงนี้ตัดออกฮะ
ต่อตรงนี้ขึ้นมา ตัดตรงนี้ออกแล้วก็ต่อ
ตัดออกครับผมแล้วทำแกนสวมเข้าไป
ไอ้แกนนี้กึ่งขึ้นมาใหม่
กลึงขึ้นมาใหม่ครับแล้วทำสวมเข้าไป
และชิ้นนี้ก็กึ่ง
แล้วชิ้นนี้ก็สร้างขึ้นมาใหม่ครับ
ขึ้นมาใหม่เหมือนกัน
ครับผมสร้างขึ้นมาใหม่
คือเราตัดต่อแค่ตรงนี้อย่างเดียว
ตรงปลายนี้ด้วยครับ
ตรงปลายตรงนี้
ครับผมตรงปลายนี้ด้วย
ปลายตรงนี้ก็ตัดต่อตรงนี้ตรงนี้ก็ต้องสร้างขึ้นมาใหม่
ครับผม ต้องสร้างขึ้นมาใหม่เพื่อ
ของ RXK นี่ใช้แค่แกนอย่างเดียว
ครับใช่ใช้แค่แกนอย่างเดียว
คือ หัวท้ายสร้างใหม่ทั้งหมด
สร้างใหม่ทั้งหมด
แล้วก็มีชิ้นนี้แล้วก็ชิ้นนี้
ครับ
แล้วก็เอาไปทดแทนได้เลย
ครับผม ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาอยู่ที่ Speed Channel ครับเราจะมาเป็นแขกรับเชิญในรายการ Speed Talk แล้วก็
Speed Rider
Speed Rider 2 รายการครับ
ก็เราจะมาเก็บภาพเบื้องหลังกันนะครับ ว่าเรื่องราวของพวกเรานั้นจะเป็นยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวยังไงผมฝากท่านผู้ชมติดตามในรายการเราอีกทีนึงแล้วกันครับ แล้วพบกันครับ